สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ พอกันหลังเวทีอีกแล้วนะครับ เครื่องปั่นพร้อมแล้ว เครื่องปั่นสตาร์ทแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าเต็นท์เฮาอยู่ไสวะ
นี่เต็นท์ของ
ได้ไหม เฮ้ย ไถทางหน้าพุ่นบ่ โอ้ พอแล้ว ฟังได เอาคือบ่แม่นสีเหลือง
มันบัง มันบัง
เอาติ
ตอน
อันดับแรกเราต้องหาเต็นท์เดี๋ยวของก่อน สวัสดีค่ะ ใส่ละเต็นท์ ฮะ ใส่ โอ้ อยู่นี่ โอ้ ม่วนกุบมื้อแลง สาดเฮาอยู่ในรถ เดี๋ยวจั่งไปเอามาปู นี่แหละครับ เมื่อคืนเอาสาดไปปูกินข้าวอยู่ข้างรถครับ โอ้ หม่องอยู่ไหมพี่น้องครับ แจ๋ว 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 เอานี่ละเฮา ไป เฮาบัดนี้ มาฟังนะพี่ โอ้ เป็นหวัดเลยพี่น้องครับ บ่แม่นเป็นหวัดดอก ภูมิแพ้ นี่ สุดยอด โอ้ พี่น้องเฮากำลังแต่งของเด้อ อีพ่อแหลมเรากินข้าว แต่ละคนก็ทำหน้าที่นะครับผม แต่ละแผนก กล่องหยังเนาะนี่เนาะ ออกทางใดเด้เนาะ มีทางออกบ่เนาะนี่ โอ้ เฮาต้องมาทางข้างเฮา เอาเลยครับ เอาเลย ได้หยังกินครับ สิไปหาคือกันล่ะครับ <laughs> ที่ฝั่งหนึ่ง บ่ได้ เขาก็มาจอดข้างทางไปแล้วลุยเฮา นี่ เอานี่บ่ ไปเอาว่าน ไปเอาไป ข้างหน้า ไปตรงเลย ไปออกถนน เดินน้ำมา นี่ เขาสิมาจอดนี่พี่น้องครับ เดี๋ยวรถมาจอดนี่ พอดีเลย จอดได้เบิด ข้างทางอะ พี่น้องครับ จองหม่องไว้ก่อน พื้นที่ตอนนี้เด้อครับ โอ้ บริเวณโดยรอบ นี่ คุณพี่แก้มมาแล้ว ข้างๆถนน ติดๆถนนก็สิเป็นเวทีหมอลำเนาะครับเนาะ จอดได้เบิดเลยครับแถวนี้ โอ้ อันตรายดิเนาะครับเนาะ
เอามาจอดนี่จอดไหม
กำลังไปเอารถมาครับ ว่าสิจอดเทียบข้างรถตู้
จอดคู่กันนี่
เออมาจอดนี่ก็ได้เนี่ยละ
นี่จอด
เห็นบ่
เดี๋ยวผมต่อไฟให้เรียบร้อย
โอเคครับผม
โอ้ยเอามาเนี่ยเดี๋ยวพ่อเก็บแก้วกันเนี่ย
โอ
แก้วหลายเล้ยเสื้อเพี่ย
เก็บออก
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวต่อไฟให้พระเอก
เดี๋ยวกำลัง ครับผม เดี๋ยวกำลังไปเอารถมาอยู่ สุดยอดเลย ข้างเวทีครับพี่น้อง สวัสดีครับ
จะไปทำรถบ้านอยู่เนี่ย
ได้การโอ้ นี่ตอนเดียวนี่คือสุดยอดเลย พื้นที่แม่นครับ พื้นที่นี่สุดยอดเลย
ก็เหลือใจไอ้ฮอดที่เมียมาหอยบ่ได้หยังนอนตาขึ้นเต้นก็บ่ได้กลางเนาะ
บ่ได้ให้บ้านบ่ต้องให้บ้าน นี่บ่ละบ่ต้องให้บ้านหรอกเพราะว่าซื้อแบบนี้รถ
<laughs>
บ่ต้องเอาใส่เบาะเป็นที่นอนเลย
ไกลโพดเด้อแต่มันไกลโพดค่ะ
แม่น
เด้
เอาแบบนี้ละดีด้วยแหละต้องไป
นี
แม่นบ่
่
เดี๋ยวยังก็ได้ แต่ของมัน
ใส่นอรถเฮา
ถ้าแบบนี้บ่ต้องไปซื้อใส่หลังคายากเขาก็บ่ต้องใส่เบาะตัว ใส่ส่วนตัวเลย
เฮาเบิ่งรถว่าเฮาสิออกมาได้บ่พี่น้องครับ ลุยถอยรถบ่เก่งเด้อพี่น้อง ถอยรถบ่เก่ง บ่คล่องในการถอยรถนะยังบ่ทันได้มีวี่แววว่าสิออกมาเลย <laughs> เราก็ชมบรรยากาศไปก่อนเด้อพี่น้องครับ ผมก็จะท่าให้แกถอยรถออกมาว่าแกสิถอยออกมาได้บ่อู้รถเฮาจอดอยู่พุ่นครับ ในป่ายางถ้าถอยออกไปก็ถนนใหญ่เลยครับ ผมว่าผมสิถอยเข้านี่ว่าผมสิเสียบปลั๊กชาร์จกับพี่ๆคอนวอยเพิ่น เพราะว่าเคยชาร์จนำเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บอกถอยเข้ามานี่ล่ะว่าซั่นว่าเดี๋ยวสิเอาหาปลั๊กมาเตรียมไว้ให้ว่าซั่นแจ๋วเลยครับ ในการนี่ถ้าเป็นรถตอนเดียวแบบนี้ก็สิได้พื้นที่หลายเด้ครับพี่น้องเนี่ย ข้อดีก็คือได้พื้นที่ห้องโดยสารหม้องข้างหลังนี่หลายหม้องนอนเฮ็ดหม้องนอนเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดหยังก็สิหลาย แต่ว่าพื้นที่หัวเก๋งสิมีน้อยเห็นบ่ครับมันแคบมันบ่คือรถสี่ประตู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเดินทางมันเอนเบาะบ่ได้เนี่ยมันมีพื้นที่แค่ส่ำนี้เองนะครับ ปรับเบาะเอนบ่ได้ นั่งโดยสารข้างหน้าไปได้แค่สองคนเนาะ ถ้าอยากไปพ่อแม่ลูก อยากไปพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปนำก็คือมันบ่มีหม้องเนาะบัดนี้ข้อดีข้อเสียมันก็แตกต่างกัน รถผมถ้าเดินทางกัน4-5คนก็คือนั่งข้างในได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรถ4ประตู
เอาวันนี้คันนึงพอดีได้เนี่ย
แม่นครับกำลังไปเอารถอยู่
วันนี้ละ
กำลังไปเอารถอยู่ โอ้ อย่างไรเนาะเนาะ ไปใส่ซ่อน กินข้าว ฮะ โอ้นี่บ่ กำลังสิไปเอารถมาจอดด้วยกัน คือบ่บุ <laughs> คือสิบ่คือแล้วล่ะมึงส่งสิได้ไปขับเองแล้วพี่น้องครับ เบิ่งแล้ว เบิ่งจากสถานการณ์แล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วพุ่นน่ะ มาแล้วมาแล้ว หมอถอยบ่ค่อยเก่งมาเลย นี่มาแล้วมาแล้ว พูดแล้ว สูงจนเทือนเลยบัดนี้
ถอยหลังเข้าไปเลย
แม่นครับ
เออเดินหน้าไปถอยหลังเข้าไปรถ
มาแล้ว นี่ ว่ามันรถที่พักนักเลง ชิดหน้าเขามาแล้วอะ ถอยหลังเขาพี่เขาพี่ เขานี่เขานี่ เออ นั่นแหละถูกต้องแล้ว นี่ครับพี่น้องก่อนเขาสิไปกินข้าว ละ ได้เหลืออะไร ขึ้นหลอก่อน
ขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อเออมา
ตรงมาก่อนมาเลย
ตรงมาก่อนตรงมาเอามา
แขว
เอามา
มาอีกมาอีก
เบียดพูดเบียดเบียดพูดบ่
บอครับบอ มาอีก
รถไอ้
โอเคอันนี้ก็
รถผู้ต้องหาผมไปจอดข้างหน้าเด้
นี่บอเอาไว้นี่ละห้าเที่ยคนตีกันหลังเวทีจับขึ้นตู้เลย เรียบร้อยโอเคครับผม ไปเฮา <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจังใดเฮา พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ไปหากินข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้